I'm a fucking crazy shit.
โอ้ยครับต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงกับเกม Dino Bash กันในตอนที่ เก้า แล้วนั่นเองนะครับสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้าคอยาวมาเรียบร้อยนะผมเราจะมาทำการอัปเกรดเจ้าคอยาวกันนะครับอ่าโอ้โหเป็นหมื่น โคตรแพงครับผมมาเลยโอเคโอ้โหได้เลือดเพิ่มอีกสี่ร้อยแล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะครับจัดสิครับผมโอ้โหสิบแปดนาที <laughs> ใครจะไปรอวะเนี่ยนานเกินไปหรือเปล่าโอเคไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเจ้าตัวอื่นกันครับนี่เจ้าหัวแข็งโอเคสักหน่อยนึงเอาละครับยังตังเหลือนะครับไตเซราท็อปก็จัดเลยครับผมแหมเลือดเยอะสปิตตี้โอ้โหตัวนี้ก็ใช้ได้ครับผมเอาละครับเหลือตังอีกประมาณ แปดพัน อัพอะไรดีเอ่ยอ่าอัพอะไรได้บ้างเอ้ยอัพนี้ได้โยนหินรัวๆนี่เหลือ สามพัน ครับผมโอเคตอนนี้ก็รอไดโนเสาร์ของเราอัปเกรดให้เรียบร้อยก่อนนะครับเอาละครับหลังจากที่รอมายาวนานสิบแปดนาทีครับนี่โอ้โหมีเสื้อผ้าใส่แล้วเรียบร้อยเอาละเจ้าหัวแข็ง <laughs> เจ้าหัวแข็งนี่แบบหัวไม้ครับผมอ่าไตเซราท็อปโอ้โหดูแข็งแกร่งมากนะครับแหมเป็นเกราะไม้เกือบทั้งตัวครับผมโอ้โหแล้วก็เจ้าตัวอะไรเอ่ยเมื่อกี้สปิตตี้ เอาหน้ากากมาใส่ทำไมวะเนี่ยโอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด่านที่สามสิบเก้าแล้วนั่นเองครับนี่จัดเซตแบบนี้แล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมเอาละครับมาไม่รู้ว่าจะยากแค่ไหนนะครับรอเจ้าพวกมนุษย์โผล่มาก่อนนะผมพูดปุ๊บออกมาปั๊บเลยเหรอโอ้โหมากันเยอะอย่างนี้เจอก้อนยักษ์สิพวกนี่ตายโอ้โหอุ้ยด็อกเตอร์ฮิวนี่แน่โรยก้อนหินเอ้ยอัพต้นไม้ก่อนเกือบลืมครับผมโอเคครับผมมาแช่แข็งเจ้าตัวนี้ก่อนไอ้นี่ต้องตายครับผมนี่โอเคเดี๋ยวเราทำการปล่อยหัวแข็งนะครับแหมเจ้าหัวแข็งตอนนี้โจมตีอย่างรุนแรงแน่นอนครับผมโอเคเฮ้ยจัดการตัวด้านหลังก่อนเอาเลยเพื่อนโอ้โหมันโผล่มาสองตัวเว้ยจัดการอย่างนี้เลยกว่าอ้าวไปโดนตัวหลังอีกนี่โอเคแล้วก็แช่แข็งตัวนี้ครับมาอัปเกรดเจ้าอันนี้สักหน่อยนึงต้นไม้โอเคโอ้โหพวกนี้เริ่มออกมาเยอะครับผมทำไงดีอุ้ยมันฮิวด้วยนะมันมันโอ้ตีตีตีปล่อยเจ้าหัวแข็งครับผมมาเลยเจ้าหัวแข็งจัดการพวกนี้ให้หมดโรยครับโรยโรยโรยอุ้ยเอ้ยอีอ้วนโผล่แล้วเหรอ เฮ้ยใจเย็นดิยังไม่อะไรเลยเก็บแอปเปิลก่อนครับเอาละนี่แน่ชนไปทีนึงเรียบร้อยโดนระเบิดไม่ใช่โดนก้อนหินครับผมมาโอ้โหมันฮิวด้วยเว้ยไอตัวนี้ยายฮิวเพื่อนโอ้โหแกฮิวใหญ่เลยนะเว้ยสงสัยต้องโรยก้อนหินครับผมมาตายไปซะโอเคเรียบร้อยเรียกเจ้าตัวคอยาวนะครับแล้วก็จัดการนี่โอเคโยนก้อนหินรัวๆมาเรียกเจ้าหัวแข็งนะครับอ่าพลังโจมตีต้องรุนแรงแน่นอนแล้วก็นี่ครับผม stop นี่หยุดเรียบร้อยโอ้โหโรยก้อนหินเลยเพื่อน โอ้ยตัวนี้มันมีโอ้โหเอาไงดีวะ Spitter ครับแล้วก็จัดการยังไงดีโอ้โหโยนก้อนหินยักษ์ก่อนอือหือจัดการมาเลยเพื่อนโอเคแช่แข็งแช่แข็งก่อนโอ้โหมันโยนไอ้นี่อย่าลุมสิวะอย่าลุมโอ้โหโอ้โหเอาใหญ่ครับเอาใหญ่อ่ะอย่างนี้ต้องจัดการโหลยก้อนหินตายโอ้โหโอเคทำการเฮ้ยแช่แข็งก่อน <laughs> เรียบร้อยครับปิวเลยโอ้โหเฮ้ยจัดการก่อนเรียกเจ้าหัวแข็งครับผมตอนนี้ตอนนี้อย่าเพิ่งโอ้ยมันโผล่มาอีกแล้วไอตัวผู้หญิงจะโผล่มารวดเร็วเกินไปหรือเปล่าฮะไอเจ๊โอเคมาโลยไม่โดนโอ้โหโผล่มาสองตัวเครียดแล้วเว้ยเครียดแล้วอย่างนี้ เอาไงดีวะตอนนี้ก็โหค่อยๆพ่นครับพ่นก่อนอ่าแช่แข็งแช่แข็งก่อนนี่จัดการมันโอ้โหโอ้โหต้องรอโยนก้อนหินครับผมโยนก้อนหินอ่าแล้วก็ลัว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 เรียบร้อยมาเรียกเจ้าคอยาวเรียกเจ้าหัวแข็งมาจัดการเจ้า stop ก่อนนี่ Spitter ด้วยเรียบร้อยโอ้โหเอาละจัดการเลยเพื่อนชนไปทีโอ้โหรุนแรงมากครับผมอ่าอย่างนี้ก็สบายสบายไม่ต้องกลัว โยนอ่าโดนตัวหลังด้วยเว้ย มาเลยโยนก้อนหินมาล่วงเลยไอตัวบินได้ <laughs> เอาละ Spitter จัดการเลยเพื่อนอ่าตอนนี้เรามีตัวแท้งสองตัวนะครับไม่ต้องกลัวอะไรโอ้โหข้างหลังนี่โยนใหญ่เลยโอ้โหเอาละจัดการยังไงดีวะอือหือนี่ครับผมโรยก้อนหินก้อนยักษ์อ่า stop stop นี่สกัดจุดโยนก้อนหินอ่าเรียกเจ้าหัวแข็งแล้วก็ Spitter ครับผมอ่าตอนนี้ก็อึดๆกันไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งโอ้โหไอตัวก้อนหินมากันสองตัว <laughs> เอาละ Spitter ของเราจัดการเลยเพื่อน นี่สกัดจุดโอ้โหเรียบร้อย Spitter พ่นเลยเพื่อนนี่โอ้โหรุนแรงครับผมอ่าเก็บเลยเอาละเอ้ยโอ้โหไตรเซราทอปอย่าเพิ่งตาย เฮ้ย Spitter Spitter อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนนี่สกัดจุดโอเคเรียบร้อยมาเย้ผ่านแล้วโอ้โหโคตรยากครับผมแม่หลังจากที่อัปเกรดมาก็สู้ง่ายขึ้นเยอะครับผมเอาละครับถึงเวลาปลดล็อกกะหล่ำปีโบราณ <laughs> พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเอาละครับด่านนี้จะยากแค่ไหนก็มารอดูกันนะผมโอ้ยโอ้ยตัวนี้โผล่มาครับอ่าจัดการก่อนนี่บังอาจแอบซุ่มเหรอจ๊ะฮะนี่โอ้โหดันไปปาโดนตัวด้านหลัง <laughs> สังงั้นเอ้ยอัพต้นไม้ก่อนนี่ขี้เกียจโดนระเบิดว่ะแม่อยากจะเก็บระเบิดไว้จริงๆครับไม่เป็นไรใช้ก้อนหินก้อนนี้ครับแล้วก็โรยก่อนเลยอืมโอเคเป็นไงล่ะโอ้ยโผล่มาแล้วตัวก้อนหิน เอาละจากการสกัดจุดนะอัพต้นไม้ครับผมโอ้โหรู้สึกว่าด่านนี้จะใกล้เหลือเกิน <laughs> จะไหวไหมเนี่ยอ่าก่อนอื่นต้องทำการมาเร็วๆสิวะก้อนหินเออนั่นแหละมารัวๆรัวๆโอ้โหเดินไปโดนระเบิดแล้ว เสียดายจริงๆนี่โอ้โหมาสองตัวอย่างนี้ เอาละปล่อยเจ้าหัวแข็งครับผมตอนนี้ จัดการเลยเพื่อนเอาเลยชนตายนี่อุ้ยทีเดียวตายเลยว่ะสุดยอดอย่างนี้ก็สบายครับผมมาเรียบร้อยตาย <laughs> มาสะอุ้ยเอาละครับต้องสกัดจุดน้ำแข็งโยนระเบิดนี่จัดการเลยเพื่อนโอ้โหน่าโอ้โหโผล่มาสามตัวครับผมเอาไงดีเอ่ยโอ้โหตอนนี้ก็รอไปก่อนครับเดี๋ยวขอจัดการพวกนี้อย่างรัวๆก่อนเอาเลยเพื่อนโอ้โหอ้าวเฮ้ยโอ้โหเหลือรอดเหลือรอดตัวหนึ่งเอาละแอะ <laughs> เรียบร้อยเอาไงเอ่ย โอ้โหอีเจอ้วนโผล่มาอีกแล้วครับผมมาขอจัดการก่อนโหลยก้อนหิน <laughs> ไอตัวบินได้นี่บินเข้าถ้ำไปแล้วครับมา นี่สกัดจุดโอ้โหเรียกคอยาวครับผมแล้วก็เรียกไตรเซราท็อป แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งเรียกหัวแข็งอ่าสปิตตี้เดี๋ยวจะเรียกสปิตตี้รัวๆครับผม โอเคสปิตตี้นี่เอามาเป็นสายหลอยครับผมมาจัดการเลยเออเรียบร้อยมาโอ้โหจัดการกันโอ้โหฟันกันยับ มาใจเย็นสิเพื่อน อย่าทำอย่างนี้อือหือเอาละโอ้โหโอเคเรียกคอยาวครับผมโอ้โหตอนนี้ก็รัวๆแล้วโอ้โห เฮ้ยรุนแรงมันฟันกันแรงมากครับผมเรียกเจ้าหัวแข็งแล้วอ่าไม่ไหวแล้วตอนนี้โอ้โหไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ปลิวเลย เฮ้ยใจเย็นโอ้โหอย่าเพิ่งโอ้โหโดนทุบตายโอ้โหไอ้นี่แน่เหยียบย่ำเหยียบโอ้โห มันโผล่มาอีกตัวครับผม <laughs> เอาไงดีวะสกัดจุดก่อนอ่าแล้วก็โยนก้อนหินก้อนยักษ์ครับผมสปิตตี้มาสปิตตี้รัวๆโอเคโยนในตัวนั้นตายครับผมเอาละสปิตตี้อีกแล้วนี่โรยครับผมตอนนี้ก็รอเก็บแอปเปิลนะเดี๋ยวจะเรียกเจ้าคอยาวอีกสักตัวหนึ่ง โอเคสกัดจุดมันตีกันยับเฮ้ยด็อกเตอร์ฮิลโอ้โหด็อกเตอร์ฮิลต้องเจอก้อนหินครับผมมันบังอาจมา ฮิวเพื่อนเหรอฮะ นี่โรยโอ้โหเอาละโอ้โหมันโผล่มาอีกตัว อีเจอ้วนมาสามตัวจะไปรอดไหมอ่าเรียกคอยาวครับผมหัวแข็งก็ไม่น่าไหวนะอ่าตายไปแล้วเรียบร้อยโอเคขอจัดการตัวหน้าก่อนแล้วกันนี่เรียกสปิตตี้ครับผมมาแล้วก็สกัดจุดตัวข้างหน้า โอเคสปิตตี้อีกแล้วอือหืออึดจริงๆครับผมอ่าอย่างนี้สบายละสบายละเหลือตัวเดียว นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยเรียกเจ้าหัวแข็งครับผมอ่าแล้วก็ทำการโรยก้อนหินมาสปิตตี้อีกโอ้โหมาแบบเซตเป็นเซตครับผมนี่จัดการรัวๆเลยอือหือแกต้องตายแล้วล่ะฮะอีเจอือหือโอเคสกัดจุดเจอก้อนนี้ อีเจหน้าสะบัดแน่นอน <laughs> ตายก่อนก้อนหินจะลงถึงตัวครับผมเรียบร้อยโอ้โหตังได้เยอะครับผมเอาละครับกะหล่ำปีโบราณนั่นเองนะครับเขาบอกว่าอันนี้สามารถฮิวให้เพื่อนๆของเราได้นั่นเองครับอ่าอัปเกรดแล้วกันเดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับนี่ด่านที่สี่สิบเอ็ดนั่นเองมาแล้วเพื่อนโอ้โหเฮ้ยโอ้โห ช่วงเวลา healing time นะครับอ่าเราต้องทำการช่วยเหลือเพื่อนๆเฮ้ยอันนี้สามารถโยนใส่พวกนี้ได้ไหม น่าอ๋อไม่มีผลครับผมนี่เจ้าไตรเซราท็อปของเราโผล่มาเรียบร้อยจัดการเลยเดี๋ยวเราจะมาฮิวเพื่อนๆกันนะครับ มาโอ้โหตีใหญ่แล้ว <laughs> ตีใหญ่เลย ลองโยนใส่เพื่อนอ่าโอ้สามารถฟื้นเลือดได้อย่างสบายๆครับผม โอเคปล่อยเลยนี่เลือดเต็มครับ เจ้า raptor ของเราก็โอ้โหโผล่มาช่วยเหลือนี่ครับฮิวเพื่อน สบายสบายแล้วทีนี้กัดเลยกัดยับกัดยับโอเคโอ้โหสามารถฮิวได้อย่างรวดเร็วว่องไวโอเคเอ้าจบแล้วเหรอ อ๋อเป็นการให้ทดลองใช้นะครับนี่ได้ตังค์เยอะอีกแล้วเอาละครับมาถึงด่านที่สี่สิบสองกันแล้วนั่นเองนะครับอ่ะจัดเซตแบบนี้แหละเดี๋ยวเราลองเอาน้ำแข็งออกแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปแทนนะครับมาแล้วเพื่อนโอเคมาก่อนอื่นก็รอเพื่อนๆของเรานะครับโอ้โหพวกคนป่ากำลังจะออกมาแล้ว มาเตรียมโยนครับผมมาเลยเพื่อน โยนก้อนหิน เอาละสกัดจุดโอ้โหมาตอนนี้ก็เฮ้ยลืมอัพไอ้นี่เลยเว้ยแอปเปิลโอ้โหโผล่กันมาแบบรัวๆครับผมอย่างนี้ต้องทำการปล่อยเจ้าหัวแข็ง <laughs> โอเคเจ้าหัวแข็งจัดการเลยเพื่อนมาโยนไอ้นี่ก่อนครับผมนี่เอาระเบิดเลย <laughs> โอเคนี่แน่นี่แน่ชนชนชนอ๋อไอตัวนี้แม่งหัวแข็งจริงเอาละเพื่อนเจอก้อนหินก้อนยักษ์หน่อยนี่ล้มทั้งยืน <laughs> โอ้โหไอตัวทำไมไอ้นี่มันโผล่มารวดเร็วแบบนี้เอาไงดีวะโหไม่น่ารอดแน่เลยว่ะอย่างนี้ต้องปล่อยเจ้าหัวแข็งครับผมเอาละสกัดจุดโอเคเอาเลย นี่แน่เรียบร้อยแล้วก็ทำการโรยก้อนหินครับผม มาต่อไปเราจะทำการปล่อยเจ้าคอยาวนั่นเองครับโอ้โหไอ้นี่มันบินมาครับผมเอายังไงดีวะ จัดการมาเลยเพื่อน นี่โอ้โหมันมาสองตัวดีวะ โอเคปล่อยมันเรียบร้อยปล่อยโอ้โหโอ้โหลงมานี่ทุบก้อนหินเลยครับมาตอนนี้ต้องจัดการแล้วโอเคปล่อยเจ้าหัวแข็งมาแล้วสปิตตี้สปิตเตอร์ <laughs> โอเคโอ้โหเหยียบมันเลยเพื่อนอ่าอย่างนั้นแหละโยนก้อนหินก้อนยักษ์ครับผมโรยก้อนหินด้วยนี่เอาโยนผิดพลาดอีก <laughs> โอ้โหเอ้ยหิวก่อนหิวเพื่อนก่อนเอาละหิวโอ้โหเลือดเกือบเต็ม มาละทีนี้สบายสบายโอ้โหเอ้ยเกือบตายแล้ว <laughs> นี่ตายเลยครับผมแหมไม่น่าเลยอุ้ยเอาไงดีเอาไงดีนี่โยนครับผมโยนโรยโอ้โหด็อกเตอร์ฮิวไอ้ด็อกเตอร์ฮิวนี่ตายมาเก็บก่อนอุ้ยไอ้ด็อกเตอร์ฮิวบังอาจครับผมอ่ะอย่างนี้ต้องเจอเจ้าหัวแข็งโอ้ยติดพิษตาย <laughs> โอ้โหมันโผล่มาอีกตัวแล้วครับแหมเอาไงดีอย่างนี้ต้องจัดการพุ่งชน นี่แน่ เรียบร้อยโอเคโยนก้อนหินก้อนยักษ์ครับผมมาเดี๋ยวจะทำการเรียกเจ้าคอยาวโอ้โหมาแล้วก็เรียกทำการสปิตตี้ครับผมมาสปิตตี้จัดการมาเลยเพื่อนมาแล้วเพื่อนโอเคโยนก้อนหินรัวๆตายครับผมสปิตตี้หัวแข็งแล้วก็โยนก้อนหินครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาทำการฮิวเพื่อนเรานะเอาละโอ้โหกำลังโยน <laughs> โยนคอยาวอย่างเมามันครับผม อุ้ยไม่ได้ละต้องฮิวต้องฮิวเพื่อนโอเคเลือดเต็มแล้วก็จัดการโรยมาโอเคตายครับผมนี่โยนก้อนหินด้วยโอ้ มีประโยชน์จริงๆโอ้โหตายไปแล้ว <laughs> เอาไงดีวะมันเอาอย่างนี้ต้องเจอก้อนหินรัวๆปลิวเลยโอเคอุ้ยเกือบตายกันหมดนี่ชนเอะเอะเอะโอ้โหตายกันละนาวเรียบร้อยโอเคมาโยนก็อุ้ยไอตัวยักษ์โผล่มา <laughs> นี่โผล่มาช่วยครับผม เอาละชนะเลย เรียบร้อย โอ้โห ตังค์ได้บานครับผม สี่พัน กว่าอีกแล้ว เอาละครับ ก่อนจบเราจะมาทำการอัปเกรดเจ้าคอยาวกันอีกสักรอบนะครับ มา คราวนี้ก็ โอ้โห สามสิบ นาที เอาไปก่อนเลยแล้วกัน แน่ เดี๋ยวคราวนี้มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ ก็สำหรับใน Dino Bash ในตอนนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ